N ພຽງເກາະ
NING.
NIN ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว แล้วก็มีห้องน้ำนะ
ຂະໜົມໃນວັນສັນດີ ວັນພະ
ໄດ້ເທີ ສີກະທາໃໝ່ ສີຫ້ອງເພິ່ນນະ. ສະຫວັດດີຕອນແລງພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ສະບາຍດີຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຍາມແລງ. ຫຼາຍຄົນກໍສົງໄສເຮືອນສະລິງຢູ່ໝ່ອງໃດ ນີ້ເດີ ຖ້າເຂົ້າມາຈາກສາລາພີ່ນ້ອງ ຊິມີທາງແວ່ເນາະ ຊ້າຍມືເດີ ເຜື່ອ FC ມາບໍ່ຮອດຈອດບໍ່ເຖິງເນາະ. ນີ້ ອັນນັ້ນເປັນທາງແຕ່ໜ້າທາງຖະໜົນໃຫຍ່ມາໃນໝູ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ 4 ມື້ພີ່ນ້ອງ 5 ມື້ ຄິດຮອດກັນຢູ່ບໍ່ພຽງ? ຄາດຳໄຮ່ດຳນາພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ບໍ່ມີເວລາຮອດຈັບໂທລະສັບ ພ້າວນຳຝົນຫັ້ນເດ້ ພ້າວນຳນ້ຳໃນໄຮ່ນາຫັ້ນເດ້ ກໍເລີຍເລັ່ງດຳນາພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວດອກທຸກຄົນ ຝົນຕົກຢູ່ເນາະຈ້າ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຝົນບໍ່ຕົກ ທົ່ງນາກໍແຫ້ງແຫ້ງ ບໍ່ມີນ້ຳພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍເບກເນາະ.
ໄປໃສຮຽນຈະນີ້ນະ?
ສະຫວັດດີຈ້າ. ອີຫຍັງໃນຖົງໃນມືນະ? ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງນີ້ ມີຫຼາຍຄົນກໍຖາມເນາະ ເຮືອນສະລິງຈັກຊັ້ນ ເພິ່ນວ່າຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຊິຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ນີ້ເຮືອນເພິ່ນນະ ບໍ່ໄດ້ໄກຈາກໜ້າທາງ ປະມານ 10 ເມັດນີ້ແຫຼະ ໝ່ອງປະມານ 10 ເມັດ ເຮົາຍ່າງມານີ້ ກໍເຫັນເຮືອນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ເຮືອນເພິ່ນເດີ. ຕອນນີ້ນະ 5 ໂມງປະມານ 40 ນາທີ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນລະຄ່ຳເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ຮູ້ສຶກວ່ານານຄ່ຳເນາະ. ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດດີໆຈ້າ ບໍ່ມີຝົນ 4 ມື້ແລ້ວ. ຊ່ວງນັ້ນຕົກຢູ່ ຫຼັງຈາກຕົກປະມານໝ່ອງອາທິດໜຶ່ງແລ້ວ ແລ້ວກໍຢຸດ ກໍບໍ່ໄດ້ຕົກອີກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ໂດຍ ເດ ມາ ນີ້ເຮືອນສະລິງນະ ສອງຊັ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ມີຮົ້ວ ມີປະຕູແບບນີ້ເນາະ ມີຕົ້ນໝາກມ່ວງຢູ່ຂ້າງບ້ານ ແລ້ວກໍມີຕົ້ນມະຍົມ. ອາເອ ເຮັດໃດ ເຮັດໃດ ອີຫຼ້າໄດ້ພຽງ ສະບາຍດີປ້າລຸງເລັວໆ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ໄປໃຫ້ນະ ສະລິງໃຫ້ ສະລິງໃຫ້ອີຫຼ້າບໍ? ມາຄະ ພາເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນເຮືອນສະລິງນະ ເຮັດພຽງຢູ່ ເພິ່ນເຮັດພຽງ ເພິ່ນທຳອະໄລຢູ່? ນີ້ເດີ ເຮືອນເພິ່ນນະ ສອງຊັ້ນ ແບບນີ້ເດີຈ້າທຸກຄົນ ສີຂຽວເນາະ ມີກຳພົງກຳແພງ ມີຕົ້ນມະມ່ວງສອງຕົ້ນ ແຕ່ວ່າໝົດໄປແລ້ວ ມີຕົ້ນຢາງພາລາເຫຼືອໄປປູກວັນນັ້ນຄ່ະ ມີແມວດ້ວຍຈ້າ ແມວຂາວ ມີກຳແພງແບບນີ້ນະຄະ.
มีต้นมะพร้าว มีต้นมังกรเด้อ ต้นมังกรนี่เด้อ ต้นมังกร ต้นน้อยนา หรือว่าต้นมะเขือ โอ้ย มะเขือเพิ่นกำลังเป็นหมากจ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า นี่เนาะ ต้นเหล้า ต้นแก้วมังกรนี่นะ กำลัง โอ้ย กำลังงามพี่น้องเอ้ยเด้ โอ้ รกแฮงอีหลีเบิ่ง อันนี้เป็นครัวหลังบ้านเพิ่นเนาะ มีต้นพริก เขือพวง แล้วก็ผักอีตู่พี่น้อง ผักบัวเนาะ แล้วก็ต้นมะฮุ่ง หรือว่ามะละกอกำลังเป็นหมากเนาะจ้า ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ หลังบ้านของเพิ่นเนาะจ้า อันนี้มีกอไผ่ มีต้นมะม่วงเด้อ เอาบ่เพิ่นเฮ็ดแปดานได้ อ๋อ เฮ็ดเป็นหลุมแบบนี้ อ๋อ เพิ่นทาสีห้องใหม่เบิดเลยเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดห้องใหม่นี่ ใส่อันกงเตอฟืน กงเตอไฟ เพิ่นเฮ็ดห้องใหม่เด้พี่น้อง ใส่ฝ้าใหม่นะคะ ก็สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวลองเปิดไฟเบิ่งดู ลองเปิดไฟหน่อยเด้อ นี่ นี่งามอยู่เนาะ โอ้ งามเด้นี่ ห้องเพิ่นพี่น้อง ห้องสลิงบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ นี่สวยมากเลยค่ะ ติดองค์ติดแอร์เรียบร้อยนะคะ เออ เป็นหลุมเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ด งามกว่าเก่าบัดนี้ สีห้องเขาเจ้าทาให้ใหม่บ่ลิง บ่ลิง ห้องเพิ่นนะ งามบ่ งามเด้อ ฮะ งามอยู่บ่ห้องสลิงน่ะ งามติ งาม โคมไฟเพิ่น แบบนี้เนาะจ้า แม่นแล้วนี่ นี่ ลายแบบนี้เนาะ มีตาแมวนำนี่ ก็จะใส่นี่ให้ใหม่เนาะนี่ อุ้ย ยุงตัวใหญ่ๆ เนี่ยเป็น
พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
ทำไมหรอ
ฮะ
ปวกเป็นหยังเกาะเพิ่นว่า
ปวกกินในผา เพราะเป็นผาเฮือนเด้นี่นะ
สลิงเพิ่นว่ากลัวจังเฮ็ดนั่น บ่แม่นเฮือนหอเด้ บ่แม่นห้องหอเด้
ห้องปกติเลยพี่น้อง
ห้องนอน ห้องนอนให้ซันนี่มานอนนำแม่เด้อ
แม่น
ซันนี่สิมานอนนำสลิงอยู่บ่
เฮ็ดใหม่เบิด
พี่น้อง ปวกกินมาก็เลยมาเฮ็ดใหม่งามกว่าเก่าเนาะ ราคาเท่าไหร่ก็เธอ
ถามว่ารวมเบิดเลยก็เฮาซื้อเครื่องเองก็ประมาณหมื่น 11,000 พี่น้อง
11,000 รวมเบิดค่าฟืนค่าไฟ ค่าแต่ว่า
แต่ว่าค่าเขาเจ้าเฮ็ดอัน 7,000 กับ 500 บาท
เออ เขาเจ้าทาสีให้ 500 บ่
แม่น
ทาสีห้องใหม่ ค่าไฟ ค่าผ้านี่ 7,000 บาทเด้อพี่น้อง ฟืนไฟเฮาซื้อเองเบิดดอก แต่ว่าก็คือฝาอิหยังของเขาเจ้า
คือไฟน่ะก็ซื้อมาแล้วพี่น้อง ซื้อมาเทื่อทำอิดน่ะ
มันเป็นแบบ
ซื้อเทื่อที่สองอีก
อ้าว มันเป็นหยังคือบ่งาม
เวลาเฮาใส่มันเห็นเด้ มันแบบซื้อบ่ถืกว่าซั่น
มันเป็นแบบใด
จักมันแบบใดวะ เจ็บเอาไว้เด้ เด้
เสีย
เสีย
เออ ซื้อเป็นอันจุกบ่จักวะ
เสียเงินสองต่อพี่น้อง
เอ้า มึงคือบ่คืนกับเจ้าดิ โอ้ มึงบ่ถามกูเหย
บ่ ทำอิดน่ะบ่ฮู้เนาะ ของ
อ้าว วันนี้ไปคืนก็จะไปเอาอะ
เพิ่นสิไปเอา จนว่าใส่บ่แฮง
บอก เอ้า พี่น้อง สลิงไปซื้อมาผิด ไปซื้ออันมาไป
เสียเงินซื้อใหม่อีกวันนี้
ซื้อมาอันนั้นเท่าไหร่เนี่ย
100 ปลาย
เฮ็ดได้เลย ใส่ได้ใดนะ
ก็ซบใส่นี่ แต่ว่าหนังสีแต่เพียงนี้กับเพดานนะ
เออ มันบ่งาม บ่งาม ของเธอบ่ถามฉันเฮ้ย
ว่าใส่ไว้แล้ว
ก็บอกอยู่ว่าเอาแบบนี้
ว่าอีกว่าแนะนำแบบนี้
เพิ่นแนะนำ
แต่ของ
มึงซื้ออีหานเสียหานตลาดนะ
บ่ ทำอิดนั่นซื้อไปซื้อ บัดนี้ไปซื้ออันนี้ขายตลาดนะ
เออ เบิ่งปิดไฟเบิ่งเด้อ นี่
สามสีเลย
สามสีบ่ตาเมียนะ
เออ
เอาก็อันเดียวกันซะนี่ คือกันเด้อกับของข่อย มึงบอกอยู่มันแบบนี้นะ สามสีนั่น 170 คันว่าสีเดียวสีขาว 150 นี่ งามอยู่เนาะพี่น้อง งามกว่าเก่า นี่
บ่งามหรอกพี่น้องเอ้ย ก็ไคกว่าเก่าอยู่ <laughs> นั่นนี่ ไคกว่าเก่าอยู่ ขนมในวันอะไรของสันดีวันพระ
ได้ห้องงามใหม่แล้ว ได้ห้องงามแล้วเนาะ สลิงนะ สิ่งนี้ห้องงามสิเนาะ ติดองติดแอร์เรียบร้อย สนามบ่มีห้องแอร์เด้อ
โอ้ย
นอนนำสนามได้อยู่บ่เนาะ สนามมีแต่พัดลมเด้อ
สนามน่ะ ข้างใส่น่ะบ่ยากพี่น้อง สนามน่ะบ่ใส่ซื่อ
ข่อยบ่อยากใส่ ข่อยย้าน ข่อยถามเบิ่งค่าไฟเฮือนสลิงก่อน
บ่แพง ข่อยบ่ได้สูบเปิดพี่น้อง เพราะว่าข่อยนอนนอก 3 มื้อ 4 มื้อแหละ
แต่ค่าเฮ็ดอันนี้นะ
บ่เปลืองหรอก
โอ้ยเนาะ นี่เด้อ ยี่ห้อนี่เด้อ ES โกกี้นะคะ คันสินอนนำสาวน้ำเลย สาวน้ำมีแต่พัดลมเด้อ นอนนำสาวน้ำได้อยู่บ่ สาวน้ำบ่มีแอร์เด้อจ้าพี่น้อง เอาลืมบอกเด้ โตนี้นั่นโตของเก่าเด้พี่น้อง ฮกๆ เนาะ สาวหลิงว่าทันละเมี้ยนแล้วเด้อ นี่ผู้ใดใจดีกะ ผู้ว่าทางฝั่งไทยมาเมี้ยนซ่อยเพิ่นแหน่ มาจ้า ข้างนี้ก็เป็นกำแพงเด้อ เฮือนเพิ่นน่ะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็เป็นบ้านหมู่เนาะ เขาเจ้าปลูกต้นมะนาวด้วยนี่พี่น้อง ต้นมะพร้าว มะพร้าว มะม่วง ต้นมะพร้าวหัวกุด ประมาณนี้เด้อจ้า ฮกแหน่เนาะ อันนี้เพิ่นเอาของเก่าถิ่มเด้ เฮ็ดใหม่เนาะ
ไว้แล้วเลย
เอ้า เขาเจ้าอันนั้นเด้
อุ้ย เหมือนเขาเจ้าม้างของเป็นเพดานเด้ แมงขี้แมงกะสาบหลายหลาย
ในเทิงนะ
มันเป็นเพดานที่เบิ่งของผู้ไผการขี้นก
กะแม่นเด้
เขาในเพดานเด้
ของข่อยแฮงบ่ได้เว้าแหละ
ข่อยว่าเลยนกแฮงมักเฮือนจัง
กะแหละ เดี๋ยวอันนั้นแล้ว แล้วสิมาเฮ็ดให้เขาเจ้าปิดให้อยู่ ข้างๆ มันน่ะเด้
เออ ปิดอัดไว้บ่ให้นกเข้า
สาวหลิงสิหาอยู่ เอามาหลายแท้ขนมน่ะ
เบิ่ง เบิ่งสี
มันเมี้ยนแล้วนะ พอละ เป๊ปซี่มีหนมก้อนซั่นบ่
มีหนมก้อนบ่มี
แน่ บ่ได้กินซ้ำ
กินมื้ออื่น อื่นคือว่ามา คือว่าให้พาออกไปมื้อนี้
แล้วก็เบิดคือกันจ้า เด้พี่น้อง เลขเฮือนสาวหลิงจักเลขที่เพียงใด บ้านยางสูงหน่วยที่ 2 บ่ เลขเฮือนที่ 035 บ่ 035 หรือ 039 นี่แหละ หลายคนก็สิบ่ฮู้เนาะ แบบว่าอยู่เมืองลาวนะ เฮือนประชาชนเขาเจ้าอยู่แบบใด แบบว่าเจ้าติดป้าย ติดป้ายแบบว่าเลขหมู่บ้านเฮา เลขเฮือนนะพี่น้อง เด้ติดแบบนี้แหละ เดี๋ยว เลขเฮือนเจ้าเลขที่เพียงเฮ้ย 033 หั่นบ่ 033 นะคะ หน่วยที่ 2 ที่หน่วยที่ 2 เนาะ บรรยากาศยามค่ำก็สิดีไปแบบนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้เห็นกันเด้อ สาวไลก็ได้ สาวไลไปดำนาซ่อยแม่ย่า เฮาอยู่บ้าน ดำนาอยู่ทางบ้านพี่น้อง
033 ค่ะ ไปซื้อเลข
หน่วยที่ 2
ซื้อเลข ขออนุญาตปัดอีกแล้ว
พี่น้อง ปัดโลดจ้า
มีแต่ปัด
เฮือนหลัง ดินโนแบกเฮือนเพิ่นเด้ เขาเจ้าเอิ้นว่า
ห้องอะไรเกาะ
ดินซิน ดินโนแบก ดินโนแบก
เก็บออกให้แน่นี่นี่เก็บให้แน่นี่ทุกอย่าง เก็บไว้
<laughs>
โอ้ยมันเดี๋ยวแท้
ให้กลุ่มมาเฮือนสดิงน่ะพี่น้อง สดิงเดี๋ยวคือจอยลงบ่ จอยลงบ่น้ำหนักลงอยู่บ่
ฉันเหรอโอ้ยจอยลงอะดีนะ
สลิง ผู้บ่าวฟังไทยบอกคิดฮอดเด้อ
คิดฮอดคือกันค่ะ คิดฮอดคือกัน
ก็เจ้าว่าติดต่อเธอได้จังไดบอกแหน่
ทาง Facebook อะไรพี่น้อง
ชื่อว่าจังไดเด้
หนิงทองค่ะ
นิ้งทองไม่โตเพียงไหนเฮ้ย
โอ้ยพิมพ์เข้าไปโหลดนิ้งน่ะ NING
NING
ก็ขึ้นโหลดแหละ
NING บ่
ใช่
จ้าเมื่อก่อนเด้อค่ำแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง มี FC มาติดต่อหาสลิงไหนในใดก็จะว่า
บ๊ายบา
N N เพียงก็
ย NING ค่ะ
NING ค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
พิมพ์เข้าไปก็เจอค่ะหนิงทอง
จ้า นิ้งทองเด้อ มีทองหลายบาทอยู่บ่เลย
มีแต่ซื้อพี่น้อง ซื้อทองแต่บ่มีทองบ่มีคำบ่มีเงินอีก